วันนี้ไม่มีอวย ชมจริงๆ iPhone รุ่นที่ทนที่สุดอยู่ในดวงใจหวก มาดูเลย อ่าสวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับกับเพื่อนแบงค์ครับผมนะครับ iPhone ที่ซ่อมน้อยที่สุดนะครับ ตีเป็นว่าในสองปีที่ผ่านมาแล้วกันครับหรือปีที่ผ่านมาคือรุ่นไหนทุกคนรู้ไหมครับผมผมบอกให้เลยครับมันคือ iPhone สิบเอ็ด Pro Max นั่นเองครับ iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะครับผมทุกคนคงคิดอยู่ในใจแล้วตอนนี้ว่าอ้าวก็ใช่สีซ่อมน้อยเพราะว่ามันเพิ่งออกนะครับ iPhone สี่ iPhone สี่ เอส iPhone ห้า ออกมาตั้งนานแล้วนะครับมันจะสู้เทียบกันได้ยังไง ผมจะบอกให้ครับผมเทียบลักษณะนี้ครับผม เราเทียบที่ว่า iPhone ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับเสียเองนะครับผม เสียเองโดยที่ไม่ให้ accident case หรือเราไปกระทำเขาครับผมแล้วมันเสีย มันคือ iPhone สิบเอ็ด Pro Max ครับผมจริงๆครับผมเพราะว่า ทุกคนดูครับผมที่ผมซ่อมมา iPhone สิบเอ็ด Pro Max โดนรถเหยียบมั่ง นะครับตกน้ำทะเลนะครับปากำแพง หรือว่าตกกระแทกกับพื้นหรือตกตึกหลายชั้นโอ้อะไรก็แล้วแต่เป็นการตกมาทั้งนั้นเลยครับผมมาทุกเครื่องที่มาซ่อมนะครับไม่มีแบบสภาพแบบว่าสวยงามกิ้งกิ้งมาแล้วมาซ่อมอย่างเช่นว่า iPhone หก Plus อย่างเงี้ยครับผมนะครับสภาพสวยกิ๊บเลยครับแต่ทำไมทัชไม่ได้นะครับ iPhone เจ็ด Plus สภาพสวยกิ๊บเลยทำไมเสียงคุยแล้วไม่ยิน iPhone เอ่อ ไอ ซี Audio เสีย iPhone แปด Plus อยู่เฉยๆทำไมเสียเปิดไม่ติดนะครับรูรับชาร์จเสียครับผม iPhone สิบ อยู่เฉยๆถ่ายรูปไม่ได้ Face ไอ ดี ไม่ได้นะครับ ก็เพราะว่า iPhone สิบเอ็ด Pro Max เนี่ยครับมันรวบรวมนะครับข้อผิดพลาดของเครื่องแต่ละเครื่องมาจนมันค่อนข้างที่สมบูรณ์มากๆครับไม่ว่าจะเป็นระบบกันน้ำครับผมไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดแวร์ในเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวรับชาร์จนะครับผมซึ่งทนทานมากๆครับผมไม่ว่าจะเป็น Face ไอ ดี นะครับที่รองรับการการกระแทกได้เยอะมากผมตกหลายครั้งต่อหลายครั้งก็ไม่เสียครับผมผมเชื่อว่าทุกคนที่ถืออยู่ก็คิดเช่นเดียวกับหวกนะครับผมเพราะฉะนั้นหวกขอให้ iPhone สิบเอ็ด Pro Max เนี่ยครับเป็นหนึ่งในดวงใจผมเลยนะครับผมและนี่คือพื้นฐานที่ผมจะคิดต่อเลยว่า iPhone สิบสอง นะครับจะทนแค่ไหนผมขอให้มันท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 นเพราะว่าทุกคนจะเสียตังค์ซื้อมันอีกแล้วนะครับ อีก สองสามหมื่นบ้างแล้วแต่คนจะเล่นเล่นรุ่นไหนจะเป็นสิบสอง mini สิบสอง Pro หรืออะไรก็แล้วแต่ขอให้มันทนเหมือนกับสิบเอ็ด Pro Max นะครับผมแล้วก็ทนมากๆด้วยเพราะฉะนั้น ทุกคนติดตามดูเลยครับว่ามันจะทนอย่างที่ผมพูดจริงหรือเปล่าครับผมโอเคครับผมก็ยังไงก็พบกับสาระดีได้ที่เพจหวนแบงค์นะครับผมและยังไงฝาก YouTube Channel ไว้ในดวงใจด้วยครับผมฝากกดไลค์และ Subscribe ครับผมเจอกันในความรู้หน้าผมหวนแบงค์สวัสดีครับ